ไอทีไม่ใช่เรื่องยาก digital Age
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับสองใน Digital Age นะคะ สัปดาห์นี้ค่ะสองขอเอาใจสาวๆด้วยเรื่องของความสวยความงามกันหน่อยนะคะ อีกหนึ่งกระแสที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในตอนนี้ นั่นก็คือการเป็น beauty blogger นั่นเองค่ะ วันนี้สองจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับ blogger สาวสวยหนึ่งท่าน ที่จะมานำเสนอทุกแง่มุมของความงาม และก็เครื่องประดับสวยๆแฮนด์เมดที่มีเสน่ห์บนโลกออนไลน์ค่ะ ด้วยชื่อเสียงที่สั่งสมมายาวนานกว่า เจ็ด ปีบนเว็บไซต์และโซเชียลมีเดีย คงไม่แปลกที่ชื่อ The MadKitty หรือ ท๊อฟฟี่ ปรมินทร์พร เจริญวรรณ จะเป็นหนึ่งในชื่อที่หลายคนได้ยินแล้วต้องร้องอ๋อค่ะ เพราะด้วยลักษณะการเขียนที่เป็นเอกลักษณ์ ผสานกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่สามารถทำได้โดยง่าย ทั้งเรื่องของการทำผม การแต่งตัว การแต่งหน้า และการรีวิวผลิตภัณฑ์ความงามต่างๆที่มีความพร้อมสำหรับสาวสมัยใหม่ ผ่านทาง แมดคิตตี้ blog ดอท คอม เส้นทางสาย blogger ของทิฟฟี่นั้น เริ่มจากการแบ่งปันเคล็ดลับความงาม ด้วยการนำเสนอคอนเทนต์ในลักษณะของการแชร์ความรู้ผ่านทางรูปภาพ พร้อมบอกเล่าวิธีการทำแต่ละขั้นตอนผ่าน user ทั่วไปในเว็บไซต์ จีบัน ดอท คอม หลังจากนั้นค่ะก็ได้มีการเริ่มอัดคลิปวิดีโอการแต่งหน้าของตนเอง แล้วก็แชร์ลงในโซเชียลเน็ตเวิร์กและคลิปแต่งหน้าในแบบเราในปี สองพันสิบเอ็ด ก็ถือว่าเป็นผลงานที่โดดเด่นและพูดถึงกันมากที่สุด นอกจากนี้ยังมีคลิปม้วนเพิ่ม volume แบบลอนธรรมชาติในปี สองพันสิบเอ็ด ที่ได้รับรางวัลการประกวดคลิปผมสวยโดนใจของเลอซาชาอีกด้วย ทำให้กลายเป็นที่จดจำของแฟนคลับมากขึ้น ส่งผลให้กลุ่มแฟนคลับนั้นมีจำนวนเพิ่มขึ้น ตั้งแต่วัยเรียนไปจนถึงวัยผู้ใหญ่ทำงานอีกทั้งนะคะยังมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว การสอนทำอาหาร และของขวัญทำมืออีกด้วย นอกจากจะให้ความสำคัญในด้านเนื้อหาแล้วก็คอนเทนต์แล้ว ยังให้ความสำคัญกับ Facebook และ Instagram ด้วยเช่นกันค่ะ เพราะว่าเป็นช่องทางที่ทำให้มีจำนวนแฟนคลับของเธอเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เปรียบเสมือนว่าเป็นจุดรวมตัว และเป็นช่องทางที่ใช้พูดคุยกับแฟนคลับได้ง่ายขึ้นอีกด้วย เรื่องของความสวยความงามนั้นเป็นของคู่กันกับสาวๆจริงๆค่ะ และเครื่องประดับอย่างต่างหูนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นทั้งจุดเด่นแล้วก็เสริมใบหน้าให้กับสาวๆอีกด้วยค่ะ ต่างหูแม้จะเป็นสินค้าประเภทเครื่องประดับที่มีขายอยู่ทั่วไปตามท้องตลาด แต่ต่างหูแก้วนั้นกลายเป็นงานไอเดียที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของคุณธัญดา นิธิชลันทร เจ้าของร้าน Cute-buddy.com ที่เน้นสินค้าให้มีความโดดเด่น และเป็นเครื่องประดับทำมือที่มีเสน่ห์อย่างล้นเหลือ โดยคุณธัญดาเล่าว่า ต่างหูแก้วนั้นต้องสั่งอะไหล่มาจากต่างประเทศ เพราะขณะนี้ประเทศไทยยังไม่มีขาย โดยเฉพาะ Glass Dome ที่เป็นแก้วใสใช้ประกอบเข้ากับต่างหู เพื่อให้มีความแวววาว และตัวต่างหู nickel free ที่มีสีสีนั่นก็คือเงิน ทองเหลือง เทาดำ และ pink gold โดยต่างหูทุกชิ้นในร้านจะเป็นงานแฮนด์เมดและทำเองเกือบทั้งหมด หลังจากทำสินค้าเป็นที่เรียบร้อย คุณธัญดานั้นก็จะเลือกแพลตฟอร์มของ เทพช็อป ดอท คอม เป็นช่องทางในการขาย โดยให้เหตุผลว่าเป็นช่องทางอีคอมเมิร์ซที่มีการให้บริการฟรี สามารถลงสินค้าได้เยอะ ใช้งานง่าย เหมาะกับคนทั่วไปที่ไม่ต้องการลงทุนเยอะในระยะเริ่มต้น อีกทั้งต่างหูแฮนด์เมดยังเป็นสินค้าที่สั่งทำ ไม่จำเป็นต้องมีสต็อกอะไหล่ไว้เยอะ ช่วยให้สามารถบริหารจัดการบัญชีได้อย่างคล่องตัวมากขึ้น นอกจากนี้ยังมี Facebook ที่เป็นหนึ่งในช่องทางการประชาสัมพันธ์สินค้า และก็สั่งซื้อได้ ส่วนใครที่สนใจต่างหูแก้วก็สามารถเข้าไปได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ สาวๆ ในวันนี้นะคะ คงได้ไอเดียทั้งเรื่องของการแต่งหน้า แล้วก็เครื่องประดับสวยๆ กันไปแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้สมบูรณ์แบบอีกนิด สองว่าเราไปอัปเดตข่าวสารทางด้านไอทีกันเลยค่ะ Visa PayWave เทคโนโลยีที่เพิ่มความสะดวกสบายและความรวดเร็วในการชำระเงินแบบไร้สัมผัส ซึ่งเป็นระบบเทคโนโลยีแบบไร้สัมผัสนี้ จะช่วยให้ลูกค้าสามารถใช้งานได้ง่ายมากขึ้น เพียงแค่แตะหรือยื่นบัตรให้อยู่ในระยะใกล้กันกับเครื่องรับชำระเงิน โดยที่ไม่ต้องรูดบัตรหรือลงนามใดๆ และด้วยวิธีนี้สามารถใช้ได้สะดวกและรวดเร็ว จึงลดระยะเวลาในการรอคิวชำระเงิน ในขณะที่ธนาคารกสิกรไทยได้เปิดบัตร American Express ให้ซื้อสินค้าผ่านทางอินเทอร์เน็ต ผ่านทาง K Payment Gateway เป็นแบงก์แรกในไทยค่ะ มั่นใจว่าการเปิดตลาดให้กับผู้ประกอบการร้านค้าออนไลน์ของไทย เข้าถึงลูกค้าที่มีกำลังซื้อสูง โดยตั้งเป้าว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ยอดร้านค้าออนไลน์ที่ใช้บริการ K Payment Gateway กว่า ห้าพัน ร้าน จะดันยอดชำระด้วยบัตรผ่านทางระบบ หกหมื่นหกพัน ล้านบาท ขยายตัวจากปีก่อนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า เปอร์เซ็นต์ มาต่อกันที่เซไกเมนูบริการสั่งอาหารและจองที่พักด้วยเมนูหลายภาษาผ่านทางสมาร์ทโฟนสำหรับเจ้าของธุรกิจที่มีชาวต่างชาติ ซึ่งช่วยให้ลูกค้านั้นสามารถแสดงเมนูที่แปลเป็นภาษาต่างๆบนหน้าจอได้ พร้อมทั้งสั่งซื้อสินค้าและบริการโดยตรงจากสมาร์ทโฟน ด้วยฟีเจอร์ใหม่อย่าง Self Plan จะช่วยให้เจ้าของร้านอาหารและที่พักสามารถนำเสนอข้อมูลทางธุรกิจ รายละเอียดต่างๆ และรูปภาพผ่านทางออนไลน์ได้
ในโลกอินเทอร์เน็ตนั้นเต็มไปด้วยความบันเทิงจริงๆนะคะ ทั้งการแต่งหน้า ทั้งการ shopping แต่ก็ควรเลือกใช้แล้วก็เลือกซื้ออย่างรอบคอบนะคะ เห็นไหมล่ะคะคุณผู้ชมว่า ไอ ที นั้นไม่ใช่เรื่องยาก แต่เป็นเรื่องง่ายที่คุณเข้าถึงได้ค่ะ สำหรับวันนี้สองและทีมงานขอลาไปก่อน พบกันใหม่ทุกวันพฤหัสเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีทาง Money Channel ช่อง True Vision และสามารถติดตามสองได้ทั้งสองช่องทางนะคะ ทางช่อง สี่สิบเจ็ด บนระบบ เอส ดี และช่อง หนึ่งหนึ่งเจ็ด บนระบบ High Definition วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยนิตยสารอีคอมเมิร์ซ